บทบรรยาย ฉันคือเพื่อนที่ดีที่สุดของตนเอง ให้ทุกคนนั่งในท่าที่สบายที่สุด แล้วหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ กลั้นไว้ชั่วครู่ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก ช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ กลั้นไว้ชั่วครู่ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ กลั้นไว้ชั่วครู่ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ แล้วเอาจิตจดจ่อกับคำพูดต่อไปนี้ ชีวิตใหม่ของฉัน เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง ฉันรักตนเอง รักทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ประกอบขึ้นเป็นตัวฉัน อารมณ์ ความรู้สึก อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ฉันรู้สึกได้ถึงความรัก ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ ที่อยู่ภายใต้จิตใจลึกๆของฉัน และของทุกๆคน หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ สูดเอาพลังแห่งความรัก ความเมตตา เข้ามาในตัวเรา หายใจเข้าออกช้าๆ แผ่ความรัก ความเมตตาให้กับตนเอง ให้กับคนรอบข้างทุกๆคน พลังแห่งความรัก ความเมตตา ทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจในตนเอง เห็นว่าตนเองมีค่า มีความสำคัญ และเมื่อฉันมีความรัก ให้กับตนเอง ฉันได้รู้สึกถึงความรัก ที่ฉันมีให้กับผู้อื่น พลังแห่งความรัก ความเมตตา ทำให้ฉันมีความสุข และอยากแบ่งปันความสุขนี้ ให้กับคนทุกคน ฉันเริ่มรู้สึกถึงความรู้สึกที่ดีๆ ที่มีต่อตนเอง และเริ่มขจัดความรู้สึกด้านลบต่างๆ ออกไปจากจิตใจฉัน แม้ว่าฉันจะยังไม่เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็จะปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฉันเคยทำสิ่งที่ผิดพลาด ฉันจะนำสิ่งที่ผิดพลาดเหล่านี้ มาเป็นบทเรียนของชีวิต ที่ทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ฉันก็จะรักตนเอง มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ สูดเอาพลังแห่งความรัก ความเมตตา เข้ามาในตัวเรา หายใจออกช้าๆ แผ่พลังความรัก ความเมตตา ให้กับตนเอง ให้กับคนรอบข้างทุกคน ฉันรู้สึกเป็นสุข สงบ สบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ฉันรู้สึกเป็นสุข สงบ สบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ฉันรู้สึกเป็นสุข สงบ สบาย ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ฉันรู้สึกถึงพลังแห่งความรัก ความเมตตา ที่อยู่ในตัวฉัน มากขึ้น มากขึ้น พลังนี้ทำให้เข้มแข็ง มีความรู้สึกด้านบวกให้กับตนเอง ฉันจะพูด จะคิด และจะทำสิ่งที่เป็นบวกแก่ตนเอง และผู้อื่น ฉันจะรู้จักให้อภัยตนเอง และผู้อื่น ฉันดีใจที่ได้เกิดมาเป็นตัวฉัน ฉันบอกกับตนเองว่า ขอบคุณ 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 สำหรับการที่ฉันได้เกิดมาเป็นตัวฉัน ฉันจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตนเองตลอดไป ตลอดไป และตลอดไป หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ ผ่อนลมหายใจออกช้าๆ แล้วทุกคนค่อยๆลืมตา บทบรรยาย ฉันคือเพื่อนที่ดีที่สุดของตนเอง